สรรพคุณของจิงจูฉ่ายนะคะบำรุงปอด ฟอกเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะ ปรับสมดุลความดันภายในร่างกาย ขับลมในลำไส้และกระเพาะอาหาร กระตุ้นการทำงานของระบบย่อย ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ล้างสารพิษ ดับพิษ นะคะ แล้วก็รักษาอาการผื่นคัน และแก้ผิวหนังที่เป็นผื่นตุ่น ปรับสมดุลความดันโลหิต ส่วนน้ำมันหอมระเหยของจิงจูฉ่ายนะคะ จะออกต่อเมื่อได้รับความร้อนนะคะ จะมีสารไลโมนีน ซีนีน และสารไกลโคไซด์นะคะทำให้เราสดชื่นเวลาเราทานเข้าไปแล้วนะคะ กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันและแข็งแรงขึ้นนะคะ ต่อต้าน โรคไข้หวัดต่างๆนะคะ ถ้าอาการหนาวๆร้อนๆนะคะ แนะนำให้ทานจิงจูฉ่ายนะคะ จะดีขึ้นค่ะ แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่ประจำเดือนมาไม่ปกติและปวดท้องแนะนำให้ทานค่ะ ข้อห้ามของจิงจูฉ่ายนะคะ ห้ามผู้หญิงมีครรภ์นะคะ หรือครรภ์อ่อนๆนะคะ ห้ามทานจิงจูฉ่ายเพราะว่าจิงจูฉ่ายเขาเนี่ยสรรพคุณก็คือฟอกเลือดนะคะ อาจเป็นอันตรายต่อเด็กในท้องได้นะคะ ส่วนเมนูแนะนำนะคะ แกงส้มแกงจืดไข่เจียวนะคะ